เฮ้ยนั่นมันดรแอนนิโมนี่นะ เอ่อ สวัสดีครับด็อกเตอร์ เอาสวัสดีวัยรุ่น เออด็อกเตอร์ครับพอดีว่าที่บ้านผมน่ะ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณลบศูนย์องศานะครับ เออด็อกเตอร์พอจะมีวิธีการอาบน้ำไหมครับ อ๋อเรื่องนี้นี่ด็อกเตอร์ถนัดเลยนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยด็อกเตอร์ก็ทำให้ดูเลยดิเอ้ยไว้ใจด็อกเตอร์ จัดไปด็อกเตอร์ <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวอาบน้ำดีจะไปยากอะไรล่ะเฮ้ย โอ้ โอ้ไม่ได้ปะ แค่นี้ก็โอเคแล้วปะ ทางสะดวกทางสะดวกสะดวกบ้าเลยล่ะ ลุย ฮะ ทำคลิปทำคลิป ทำคลิป
เฮ็ดคลิปเฮ็ดหนังโอ้นั่นแหม
ทำคลิปทำคลิป เฮ้อ โอ้ เอาอีกเอ้ย ช่วยด้วย เออ เออก็ใช้ได้นะวิธีนี้นะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย โล่งเลย อาบแบบนินจา ก็ผ้าเช็ดตัวไว้ไหนวะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อาบกาแฟโอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้อาบน้ำมากี่ปีแล้ววะ เอาไปแล้วมันไปแล้ว แต่ถ้าคนไม่มีแฟนล่ะ <laughs> ช่องเราจะถึงหนึ่งแสน sub เลยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยล่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ด็อกเตอร์ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน หนาวดิ